ความคืบหน้านะครับช้างพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับหลังจากที่กลับถึงประเทศไทยเขาบอกเมื่อคืนเนี่ยสุขภาพดีกินอิ่มนอนหลับ
ค่ะ
ส่วนหลายคนบอกเอ๊ะเมื่อไหร่จะปลดโซ่เออปลดโซ่เขาได้ไหมใช่เขาบอกต้องรอให้คุ้นชินกับควานช้างก่อนอ่าตอนนี้อาจจะยังต้องล่ามโซ่เขาอยู่
โอ้ต้อง ต้องรอก่อนเนาะ ค่ะ อืม
นะครับไปดูความคืบหน้ากันนะครับบรรยากาศที่ศูนย์กักกันโรคนะครับสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ที่จังหวัดลำปาง ก็เป็นสถานที่ที่ช้างพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับนอนเป็นคืนแรกเช้านี้นะฮะทางผอ.หูก็สถานที่ก็ให้ให้ให้พื้นที่เขากว้างขวางนะเพียงแต่เนี่ยยังต้องล่ามโซ่เขานิดนึง
อ๋อ ค่ะ ดูร่มรื่นอยู่เนาะอืม
ใช่ไม่ได้มีกรงไม่ได้มีอะไรนะครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ช้างอยู่ในการนิ่งสงบกินอิ่มนอนหลับขับถ่ายดีมีส่งเสียงร้องขออาหารบ่อย
หิวบ่อย หิวบ่อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วหิว
<laughs> เออนะฮะ อาหารที่ให้ก็จะเป็นหญ้านะฮะหญ้าเนเปียแล้วก็หญ้าแห้งบาน่านะครับอาหารเสริมก็จะเป็นพวกหยวกกล้วยพวกอ้อยนะฮะ โดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยอากาศร้อนนะครับก็จะแก้กระหายได้ดีนะเวลาให้อ้อยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม อือฮึ
ก็ช้างก็จะกินอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของน้ำหนักตัว
ค่ะ
เออพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยหนัก สามจุดแปด ตันก็กินวันละสามร้อยกว่าโลคุณผู้ฟัง
ค่ะก็
นะฮะ ต้องเตรียมให้เขาสามร้อยกว่าโลอาหาร
จริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครนะ อยากจะเอาอาหารมาบริจาคนะ ยินดีมาก ช้างพลายศักดิ์สุรินทร์นี้เวลคัมมากๆเลยนะคะ เอามาเลยเพราะกินเก่งจริงๆ
ครับผม
จริงๆแล้วสภาพอากาศศรีลังกานี่ก็ไม่ต่างกับเรามาก ก็อากาศค่อนข้างร้อนเหมือนกันเนาะ
อืม ครับผมนะฮะก็นี่แหละนะใครที่อยากจะนำอาหารไปให้นะฮะก็ไปได้นะครับก็นี่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะฮะเขาก็
อ๋อค่ะ เออมีวงจรปิดให้ดูด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะเขาว่านะเออนะฮะยืนยันว่าจะดูแลให้ให้ดีที่สุดสมกับที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับคืนแรกที่ผ่านมา พลายศักดิ์สุรินทร์ก็อาการปกตินะครับอาการโดยรวมปกติก็คือ กินอาหารได้ดีนะครับขับถ่ายได้ได้ดีนะครับแล้วก็นอนหลับตามตามปกติ นะครับซึ่งซึ่งก็ไม่ใช่มีอาการที่ผิดปกติอะไรนะครับ เมื่อวานก็เห็นติดตามเยอะนะครับก็ก็ก็ดีครับส่วนใหญ่ก็เป็นห่วงน้องนะครับเราก็ยืนยันว่าจะดูแลรักษาให้เป็นอย่างดีที่สุดครับ
คือดูดิ ดู enjoy กินตลอดเวลา <laughs> นะคะสัตวแพทย์หญิงวรางคณางลังกาพินนะคะหัวหน้าโรงพยาบาลช้างลำปางก็ไปประเมินสุขภาพเบื้องต้นบอกคืนแรกเนี่ยค่ะ มี jet lag ด้วยนะคะแต่ว่ายังคงกินได้ขับถ่ายได้ปกติเมื่อคืนนี้ล้มตัวลงนอนแบบท่าตะแคงได้อันนี้คุณหมอบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าช้างยืนหลับเนี่ยแสดงว่าเขาเจ็บปวดสำหรับกระบวนการรักษาตอนนี้อยู่ในช่วงของการกักโรค สามสิบ วัน ถ้าไม่มีโรคติดต่อก็จะเคลื่อนย้ายช้างนะคะมาตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลช้างแล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านเนี่ยแหละค่ะมาประเมินสุขภาพช้างอย่างละเอียดเลยนะแล้วเดี๋ยวจะเอ็กซเรย์ตรงตรงเท้าที่บาดเจ็บด้วยจะมอนนะคะเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีแผลฝีที่ยังมีโพรงที่ปิดไม่สนิทแต่ถามว่าอันตรายไหมไม่ได้อันตรายมากที่น่าห่วงตอนนี้ก็คือเรื่องของขาที่
ครับ
มีการอาการเดินขาลากเดินไม่ค่อยสะดวกโดยเฉพาะขาหน้าซ้ายที่งอไม่ได้นะคะ
อืม
ซึ่งก็มันก็จะจำเป็นนะเพราะว่ามันเป็นการใช้พยุงตัวช้างถ้าไม่ได้รับการรักษาทันทีเนี่ยอาจจะอาจจะต้องน่าเป็นห่วงในประเด็นนี้นะคะเออเขาก็บอกบอกว่าคือน้ำหนักมันค่อนข้างมากนะถ้าเกิดว่าล้มตัวลงนานเกินไปเดี๋ยวจะเกิดแผลกดทับนะคะ
อืม ครับ ครับผม
อ่า
อ่า อ่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะสบายดูแล้วแบบ
เนาะเออ
เอฟ ซี เขาเยอะมากจามอน
ใช่โหเมื่อวานไปรอรับกันแบบตามรายทางเลยอ่ะ
อ๋อเสียงปรบมือนี่แบบคือที่ฉันดูใน
ใช่ใช่
Facebook Live ดูคนดูเยอะมาก
เออ เนาะอ่ะอย่างน้อยได้กลับมาบ้านเราละ
ค่ะ ทำหน้าที่เป็นทูตของไทยนะคะ
ครับผมนะฮะ